โค้ชคีย์บอร์ด
เพื่อนๆครับ จากแชมป์ เอส เอฟ สอง ที่เป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดอีกหนึ่งคนกับประสบการณ์การแข่งขันเกมที่เยอะมากพอสมควรครับ นี่คือผู้เล่นที่ไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตาและการแข่งขัน โค้ชคีย์บอร์ดวันนี้ครับขอเสนอสิริวุฒิจุนเกษียณ หรือที่รู้จักกันในนามจูริโอ จากตัวสำรองสู่ผู้เล่นตัวสำคัญของ เอ็ม เอส ชลบุรี support sniper ที่หาตัวจับได้ยากครับ ในตลอดระยะเวลาในวงการเกมของผู้ชายคนนี้ เขาคือนักกีฬาอีสปอร์ตที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักอย่างมากครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูว่าผู้ชายคนนี้ต้องฝ่าฟันอุปสรรคอะไรมาบ้าง และกว่าจะประสบความสำเร็จเป็นที่รู้จักเฉกเช่นทุกวันนี้ เขารับมือกับมันและผ่านมาได้อย่างไร ถ้าพร้อมแล้วเราก็ลุยจูริโอจากที่ผมนั่งหาข้อมูลมานะครับ ก่อนที่จะมาแข่ง PUBG เจ้าตัวเป็นนักแข่งเกม Special Force สอง หรือ เอส เอฟ สอง เกมอันดับหนึ่งในวงการ เอฟ พี เอส ที่โด่งดังณเวลานั้นเลยครับ สามารถครองใจผู้เล่นมาเกือบ สิบ ปี ซึ่งต้องบอกว่าจูริโอครับแข่ง เอส เอฟ สอง ในนามทีม Miss Tap แล้วก็ Signature นะครับจูริโอยังเคยแข่งขัน เอ วี เอ เป็นผู้เล่นชุดหลักให้กับ Miss Tap และทำสิ่งที่ใครหลายคนไม่คาดคิดครับ เคยได้แชมป์โลกในเกม X-Shot สอง ปีติดตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง และก็ปี สองพันสิบสาม ครับ ต้องบอกว่าจูริโอเนี่ยเขาประสบความสำเร็จและเป็นผู้เชี่ยวชาญในการแข่งขันเกม เอฟ พี เอส เป็นอย่างดี และอีกทางครับน่าจะเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตรุ่นแรกๆหรือรุ่นเดียวกับบอยมิโนรุและ Justmoment เลยก็ว่าได้นะครับ หลังจากเกม เอส เอฟ เอ วี เอ และ X-Shot เริ่มซาลงไปครับ แนวเกม เอฟ พี เอส ที่โด่งดังและเป็นกระแสณเวลานั้นอย่าง PUBG ก็ถือกำเนิดเกิดขึ้นมาในประเทศไทยครับ นั่นทำให้เหล่า pro player เกมแนว เอฟ พี เอส ต่างๆ หันมาเล่นเกมนี้กันเยอะขึ้นครับ รวมถึงจูริโอด้วยเช่นเดียวกันสำหรับจูริโอครับเริ่มทำความเข้าใจเกี่ยวกับเกม เรียนรู้รายละเอียดต่างๆของเกม จนกระทั่งเมื่อคิดว่าตัวเองพร้อมแล้ว จึงตัดสินใจแข่ง PUBG และรายการแรกที่จูริโอลงทำการแข่งขันนั่นก็คือ PUBG Global Invitational สองพันสิบแปด Thailand ครับ ซึ่งต้องบอกว่าตอนนั้นแข่งในปี สองพันสิบแปด จูริโอแข่งขันในนามทีม Signature Line-up ตอนนั้นก็จะมี พี เอ็น ดี First Rubik และก็จูริโอครับ แต่การแข่งขันครับเหมือนจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จณตอนนั้นครับเพราะว่าจูริโอพาทีมจบอันดับที่ เก้า ของการแข่งขัน แต่เมื่อรายการนี้มันเป็นรายการครั้งแรกที่เจ้าตัวได้ลองการแข่งขัน PUBG ครับซึ่งยังคงต้องใช้เวลาปรับตัวอีกค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการเล่นของเกมที่ไม่ใช่แนว ห้าต่อ ห้า แบบเกม เอฟ พี เอส แนวอื่นๆ ที่เจ้าตัวเคยแข่งมาครับนั่นทำให้นี่คือประสบการณ์ที่ดีสำหรับผู้ชายคนนี้เลยเลยครับ แต่หลังจากนั้นไม่นานครับเพื่อนๆครับสังกัดอย่าง Daytrade Gaming ได้ทำการดึงตัวจูริโอเข้าร่วมทีมครับ ซึ่งจูริโอครับแข่งขันในนามทีม Daytrade Fest อยู่ประมาณ แปด เดือนครับ และลงแข่งขันให้กับ Day รายการแรกนั่นก็คือ เจ ไอ บี ซี Championship Thailand รายการที่จะเฟ้นหา ห้า ทีมไทยไปแข่งขันต่อในระดับ C Championship นั่นเองครับแต่เหมือนโชคชะตายังไม่เข้าข้าง เพราะจูริโอทำได้เพียงจบอันดับที่ เจ็ด ของตาราง และก็เดินหน้าแข่งขันกับ Day อีก สอง รายการนั่นก็คือ Peter League Thailand Show Match และ Thailand Super Match ครับ ซึ่ง สอง รายการนี้เป็นเพียงแค่รายการ Show Match และปี สองพันสิบแปด ก็จบลงไปครับ หลังจากเปิดมาปี สองพันสิบเก้า ครับประเทศไทยเริ่มมีลีก PUBG กันแบบจริงจังมากขึ้น มีการจัด rank จัดอันดับมีการขึ้นชั้นและตกชั้น Julio ก็พาทีมเดเทดลงทำการแข่งขันรายการแรกนั่นก็คือ เจ ไอ บี PUBG Thailand Pro League Season สอง Championship ครับ รายการที่จะเฟ้นหา ห้า ทีมไทยขึ้นไปเล่นต่อในระดับ Pro League นั่นเองครับ และ line up ตอนนั้นก็จะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อย เดเทดได้เสริมเจ้าแมนมาแทนไมโครเวฟครับ line up ตอนนั้นก็จะมีลูบิก Julio J4nku2of และเจ้าแมนครับแต่แล้วในการแข่งขันรอบนั้นครับมันก็ยังไม่ถึงเป้าหมายยังคงต้องสู้กันอีกรอบครับเพราะ Julio พาทีมจบอันดับที่ หก ของตาราง ซึ่งก็ต้องไปคัดต่ออีกหนึ่งรอบครับและหลังจากจบรายการนั้น DAY ได้เปลี่ยนชื่อเป็นเดเทดบูครับและได้ลงทำการแข่งขันในรอบคัดเลือกในรายการ เจ ไอ บี Thailand Pro League Season สาม Championship Qualify Lobby A รายการที่จะหา หก ทีมที่ดีที่สุดเข้าไปเล่นต่อในระดับแชมเปี้ยนชิพนั่นเองครับและในการแข่งขันรอบนี้ครับมันเหมือนอะไรหลายๆอย่างเริ่มปลดล็อกเพราะ Julio สามารถพาทีมเข้าไปเล่นในระดับแชมเปี้ยนชิพครั้งแรกได้สำเร็จครับแต่ความโชคร้ายก็เกิดขึ้นเพราะนี่คือรายการสุดท้ายที่เจ้าตัวจะแข่งขันในนามทีมเดเทดบูครับและหันไปเล่นให้กับทีม Forest Esport ซึ่งผมคิดว่าใครหลายๆคนคงอาจจะยังไม่รู้นะครับว่า Julio เคยเล่นให้กับทีมอย่าง Forest Esport เพราะเจ้าตัวเล่นเพียงแค่หนึ่งทัวร์เท่านั้นเองนะครับกับรายการ เจ ไอ บี Thailand Pro League Season สาม Championship Division แต่ก็ไปได้ไม่ไกลครับเพราะจบอันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางไม่สามารถเลื่อนชั้นไปเล่นโปรลีกได้นั่นเองครับแต่หลังจบการแข่งขันกับ Forest ไปได้ไม่กี่วันครับ Julio ได้ย้ายเข้าไปเสริมทัพกับ Golden Cat ซึ่ง line up ตอนนั้นก็จะมี Zigzag ตองเค สวิปและ Julio ครับผู้เล่นมากประสบการณ์ สอง คนกับเด็กหนุ่มไฟแรงอีก สอง คน พอได้เข้ามารวมทีมกันแล้ว แมวทองก็ได้กลายร่างเป็นสิงโตครับ เพราะ Julio ลงแข่งขันรายการแรกให้กับ Golden Cat นั่นก็คือ พี เอส ซี สองพันสิบเก้า เอ็ม อี ที Thailand Qualify รายการที่จะเฟ้นหา สี่ ทีมไทยที่ดีที่สุดเข้าไปเล่นต่อในระดับ C Championship นั่นเองครับทั้ง สี่ คนทำผลงานออกมาได้ดีเกินคาด เพราะ Julio พาทีมจบอันดับที่ สาม ของตาราง สามารถคว้าตัวไปลุยการแข่งขัน C ได้สำเร็จครับ ซึ่งจะเป็นรายการแรกที่เจ้าตัวได้แข่งขันกับทีมต่างประเทศในนามเกม PUBG อีกด้วยนะครับเพื่อนๆครับ และรายการที่รอคอยก็มาถึงครับกับรายการ PUBG Southeast Asia Championship สองพันสิบเก้า เฟส สอง รายการนี้มีสิ่งเดิมพันสิ่งหนึ่งนั่นก็คือใครได้แชมป์จะได้ไปเล่นระดับโลกนั่นเองครับ ซึ่งรายการนี้เหล่านักกีฬาต่างฝึกซ้อมกันมาอย่างเต็มที่สำหรับรายการนี้ครับมันเป็นรายการที่ยิ่งใหญ่ได้เล่นกับทีมต่างประเทศ ทีมดังๆในเวลานั้นก็จะมี ดี วาย Esport Zephyrus Esport และ Mad Dog Gaming ครับและด้วยประสบการณ์ที่แข่งขันในนามเกม PUBG ยังไม่มากพอ
ทำได้เพียงจบอันดับที่ สิบ ของตาราง
แต่พวกเรามองว่านี่คือประสบการณ์อันล้ำค่าของ Julio ที่หาจากไทยไม่ได้อย่างแน่นอนครับ หลังจากจบการแข่งขันในทัวร์นี้เจ้าตัวก็ได้บอกลา Golden Cat และแบกกระเป๋าเข้าสู่บ้าน Beyond Esport แข่งขันกับ Beyond อยู่ สาม ทัวร์ครับ แต่สำหรับทัวร์ที่ยิ่งใหญ่คงจะเป็นรายการไหนไปไม่ได้ครับ นอกจาก PUBG Thailand Series สองพันสิบเก้า เฟส สาม line up ตอนนั้นก็จะมี Julio The Miss Boy สคีตและเบนวิกครับ ซึ่งต้องบอกว่านี่คือรายการโปรลีกรายการแรกที่เจ้าตัวได้ลงเล่นครับ เพราะมันเป็นรายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และการเป็นนักกีฬาสิ่งที่ต้องการมากที่สุดก็คือการได้แชมป์ครับ แต่รายการนี้เจ้าตัวก็ทำได้เพียงพาทีมจบอันดับที่ หก ของตาราง และเป็นรายการสุดท้ายของจูริโอในนามทีมบียอนครับ ก่อนจะย้ายซบ To Be Back และแน่นอนครับแข่งได้ สาม ทัวร์อยู่ได้ไม่ถึง สิบ วัน สังกัดปิด นี่ต้องบอกว่าผู้ชายคนนี้ผ่านอะไรมาโคตรเยอะเลยครับเพื่อนๆครับ จากนั้นครับจูริโอตัดสินใจย้ายซบสังกัดยักษ์ใหญ่อย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตซึ่งก็ต้องบอกว่าจูริโอได้เซ็นสัญญาในฐานะตัวสำรองครับ เพราะนี่คือความต้องการของเจ้าตัว และจูริโอครับอยู่กับบุรีรัมย์เพียงแค่ หก เดือน และได้ลงทำการแข่งขันกับบุรีรัมย์ในทุกๆรายการ เป็นตัวจริงบ้างในบางเกมครับ หรือรายการไหนที่น้องๆอยากจะพักพี่โฟกก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างดีเยี่ยมครับก่อนจะทำสิ่งที่ไม่น่าเชื่อในรายการ PUBG Thailand Series สองพันยี่สิบ เฟสหนึ่ง ทำไมผมถึงบอกว่าไม่น่าเชื่อน่ะหรอ เพราะว่าตลอดการแข่งขัน PUBG ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด จนถึงปี สองพันยี่สิบ นี่คือการคว้าแชมป์โปรลีกครั้งแรกของจูริโอ ตั้งแต่ตัดสินใจย้ายเข้ามาแข่งเกม PUBG ครับ นี่คือแชมป์แรกที่เจ้าตัวรอมานานเกือบ สองถึงสาม ปีเต็มๆ และสิ่งที่สำคัญครับได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขัน PUBG ที่เบอร์ลินครับแต่ก็ไม่สามารถเดินทางได้ เพราะว่าได้เกิดโรคระบาดอย่างไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างรุนแรง แต่หลังจากได้แชมป์จากบุรีรัมย์ครับ ไม่นานจูริโอก็ได้ถูกชักชวนเข้าสู่สังกัด MITH โดยคนที่มาชวนนั่นก็คือดักแมนนั่นเองครับ และสาเหตุที่ทำให้จูริโอตัดสินใจย้ายซบ MITH ก็เพราะว่าได้การันตีตัวจริงนั่นเองครับ เพราะว่าจูริโอยังคงมีความกระหายการเล่นอยู่ และการย้ายเข้ามาสู่ MITH ไม่ใช่เพียงแค่มาเป็นนักกีฬา แต่มันยังคงแบกรับแรงกดดันมากมายมหาศาลจากเหล่าแฟนคลับครับ รายการแรกที่ได้ลงเล่นเลยนั่นก็คือ PUBG Thailand Series สองพันยี่สิบ เฟส สอง รายการที่จะเฟ้นหา ห้า ทีมไทยไปเล่นต่อในระดับ Apac ครับ line up ตอนนั้นก็จะมี ดักแมน เอ็กคูเซีย ฮอนโบยา และจูริโอครับ การย้ายเข้ามาทีมใหม่ บรรยากาศทีมใหม่ทำให้สไตล์และวิธีการเล่นที่เปลี่ยนไป แรงกดดันมากขึ้นกว่าเดิมครับ และการที่เพิ่งจูนทีมกันทำได้เพียงจบอันดับที่ สิบ ของตาราง ไม่มีสิทธิ์ไปต่อครับ แต่ได้พักนั่งเสียใจหรือทบทวนได้แค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับ เพราะว่ายังมีรายการที่ต้องฝ่าฟันกันอีกต่อไปกับรายการ PUBG Thailand Series สองพันยี่สิบ เฟส สาม รายการที่จะเฟ้นหา ห้า ทีมไทยไปเล่นต่อในระดับ Apac ครั้งที่ สอง ครับ แต่สำหรับครั้งนี้การที่ได้คุยกันมากขึ้น เล่นด้วยกันมากขึ้นทำให้อันดับของพวกเขาดีขึ้นกว่าครั้งที่แล้วครับ แต่มันก็ทำได้แค่เกือบเท่านั้นเลยครับ เพราะว่าจูริโอพา MITH จบอันดับที่ ห้า ของการแข่งขันไม่สามารถคว้าตั๋วไปได้ครับ ไม่มีเวลาให้มานั่งเสียใจครับเพื่อนๆครับ เพราะว่ายังมีอีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์ที่ถ้าหากได้แชมป์ทัวร์นี้ก็จะได้ตั๋วไปลุย Apac เชกเช่นเดียวกันครับ นั่นก็คือ PUBG Thailand Open ซึ่งต้องบอกว่ารายการนี้จะหาอีกหนึ่งทีมเท่านั้นครับ ถึงจะได้ไปต่อ แต่จูริโอก็ผิดหวังอีกตามเคยครับ เพราะว่าพา MITH จบอันดับที่ ห้า ของตาราง นี่คือความผิดหวังของจูริโอคงจะต้องฝ่าฟันมันไปให้ได้ครับหลังจากนั้นไม่นานครับจูริโอก็เดินหน้าแข่งขันกับ MITH ในทุกๆรายการที่มี และรายการที่รอวันแก้มือก็มาถึงกับรายการ PUBG Thailand Master Series สองพัน ยี่สิบ รายการที่จะเฟ้นหา ห้า ทีมไปแข่งขันต่อในระดับ Apac ครั้งที่ สาม ครับ ซึ่งการแข่งขันรายการนี้จะแบ่งเป็นกลุ่มนะครับ A B C ยี่สิบสี่ ทีมแข่งแบบพบกันหมด เอาทีมที่คะแนนที่ดีที่สุดเข้ารอบต่อไปครับสำหรับในรายการนี้ครับ Julio ตั้งความหวังไว้ว่าเขาจะพา MITH เข้าไปเล่นในระดับ Apac ให้ได้ครับ ฝึกกันอย่างหนักซ้อมกันยันเช้า เพราะว่า Julio เชื่อว่าความพยายามไม่เคยทำร้ายคนที่ตั้งใจครับ แต่แล้วหลังจากจบการแข่งขันลง Julio ทำได้เพียงพาทีมจบอันดับที่ สิบเอ็ด ของการแข่งขันไม่สามารถพาทีมคว้าตั๋วมาได้ครับ และมันก็คือความผิดหวัง สาม ครั้งติดที่ยังตาตึงใจของ Julio ในระยะเวลาที่สวมเสื้อของ MITH เสมอมาครับ ก่อนวันที่ สิบสาม ธันวาคมปี สองพันยี่สิบ อมูรีเกมมิ่งประกาศปล่อยผู้เล่นที่ดีที่สุดอย่างธนวัฒน์ ที เอช ให้กับ MITH ครับ และการมาของจาบีทำให้ตำแหน่งในทีมต้องมีการปรับเปลี่ยนลง ทำให้ Julio ต้องถูกลดบทบาทมาในฐานะตัวสำรองครับ และในตลอดระยะเวลาที่เป็นสำรอง เจ้าตัวก็ยังคงทำหน้าที่ของตัวเองอย่างหนัก มันเหมือนภาพในตอนเซ็นกับบุรีรัมย์ย้อนกลับเข้ามาในหัวครับ เพราะว่าเจ้าตัวก็ยังคงอยากเป็นผู้เล่นตัวจริงอย่างแน่นอน เพราะด้วยไฟในการแข่งขันยังร้อนแรงอยู่ การที่ต้องมานั่งดูเพื่อนๆแข่งใน สอง รายการทั้ง PUBG Thailand Series สองพันยี่สิบเอ็ด เฟส หนึ่ง และ PUBG Thailand Open สองพันยี่สิบเอ็ด Summer มันคงจะทำให้เจ้าตัวคิดทบทวนแล้วครับว่าเราไม่เหมาะกับที่นี่หรือเปล่า หรืออาจจะเป็นการที่ถูกคาดหวังมากมายจากแฟนคลับ และแรงกดดันมากมายมหาศาลทำให้การเล่นของ Julio มัน drop ลงไปอย่างเห็นได้ชัดครับ ไม่ใช่ว่า Julio เล่นไม่เก่ง แต่อาจจะเพราะ Julio เล่นคนละสไตล์กับเพื่อนร่วมทีมทำให้ตัดสินใจย้ายทีมครับ และสาเหตุก็คงน่าจะเป็นเพราะว่า Julio ยังอยากแข่งในฐานะตัวจริงมากกว่า และเพื่อให้ตัวเองได้โชว์ศักยภาพอีกครั้ง ก่อนวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม MITH จะประกาศ farewell Julio ออกจากสังกัดครับ และ Julio ก็เลือกย้ายซบฉลามข้าง เอ็ม เอส ชลบุรีนั่นเอง และหลังจากที่ Julio ครับเลือกย้ายซบ เอ็ม เอส ชลบุรีมาเหมือนปีศาจในร่างกับมาจุติครับ เพราะในรายการ PUBG Thailand Series สองพันยี่สิบเอ็ด เฟส สอง รายการที่จะเฟ้นหา สี่ ทีมไปเล่นต่อในระดับ Apac ครั้งที่ ห้า ครับ และในรายการนี้เลยครับเพื่อนๆครับปีศาจได้ถือกำเนิดขึ้นอีกครั้ง เพราะ Julio พาทีมยิงยับยับเล่นแบบมั่นใจสุดๆ เหมือนไม่มีความกดดันครับ ได้เล่นในสิ่งที่ตัวเองถนัด แถมยังได้น้องๆไฟแรงอีก สาม คนที่คอยช่วยกันขับเคลื่อนทีมครับทำให้รุ่นพี่อย่าง Julio ได้งัดฟอร์มโหดที่เก็บไว้ในตัวออกมา ความกดดันในการเล่นแทบจะไม่มี เพราะถ้าหากดูในทวาย ดอท จี จี แล้ว Julio ลงสนามไปทั้งหมด ห้าสิบหก เกม ยิงไปทั้งหมด หกสิบสอง kill มากกว่าจำนวนการลงเล่นด้วยซ้ำครับ เรียกได้ว่ายิงพังทุกเกม แถมยังพา เอ็ม เอส ชลบุรีกินไก่ไปทั้งหมด แปด ไก่ แต่เงินรางวัลรวม สาม วิครับ จบอันดับที่ สี่ ของตาราง ไม่สามารถคว้าตั๋วไปลุย Apac ครั้งที่ ห้า ได้ แต่เพื่อนๆครับ อย่าลืมนะครับว่ายังคงเหลือการแข่งขันอีกหนึ่งรายการนั่นก็คือ PUBG Thailand Open Winter สองพันยี่สิบเอ็ด Road to พี ซี ห้า Apac ครับ สุดท้ายแล้วความฝันที่เขาตั้งใจไว้ว่าอยากจะทำมันได้ เขาก็พิชิตมันได้ครับ Julio สามารถพา เอ็ม เอส ชลบุรีคว้าตั๋วไปลุย Apac ห้า ได้สำเร็จครับ เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแสดงศักยภาพในระดับ Southeast Asia พร้อมกับทีมไทยอีก สี่ ทีมครับ นั่นก็คือ Daytrade Gaming Sharper Esport Attack All Round MITH และ MSC ครับ ยังไงพวกเราชาวโค้ชคีย์บอร์ดก็อยากให้เพื่อนๆร่วมส่งแรงใจแรงเชียร์ทีมไทยทั้ง ห้า ทีมในการแข่งขัน PUBG Continental Series Apac ครั้งที่ ห้า ด้วยนะครับ และเราทำประวัติ Julio มาเราได้ข้อคิดสำหรับใครที่กำลังต่อสู้นะครับว่าในช่วงเวลาของความมืดมนที่สุด สิ่งที่เราต้องทำนั่นก็คือการมุ่งมั่นเพื่อค้นพบแสงสว่างนั่นเองครับ และนี่คือชายที่ต่อสู้กับการเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตมาอย่างยาวนาน ชายที่ชื่อว่าโฟก Julio ขอบคุณครับ